ส่วนชาวบ้านอยู่ที่ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังคนหนึ่งนะคะที่แม้จะมีอายุ 80 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงยึดอาชีพเย็บตับใบจากมุงหลังคาขาย เพราะเห็นว่าเป็นอาชีพที่ทำมาตลอดทั้งชีวิต แล้วก็เหมาะกับสภาพร่างกายในปัจจุบันด้วยค่ะ พออายุมากขึ้นถ้าหากไม่ทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายในวัยปัจจุบันที่ 80 ปี ก็อาจจะทำให้ร่างกายถดถอยได้ค่ะนายเปี่ยมฮั่นเย็กชาวบ้านหมู่ 9 บ้านทุ่งตะเสะ ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ก็เลยยังคงรับเย็บตับใบจากขาย เพราะเป็นงานที่ไม่หนักเกินกำลัง แล้วก็เป็นงานชำนาญด้วย เพราะว่าทำมานานกว่า 50 ปีแล้ว โดยคุณตาเปี่ยมจะออกไปตัดใบจากที่ขึ้นอยู่ในป่าธรรมชาติ ห่างจากหมู่บ้านออกไปประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ คุณตาเปี่ยมก็สามารถริดก้านใบจากได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็มัดรวมกันขนกลับบ้าน เพื่อจะนำไปเย็บเป็นตับมุงหลังคา โดยจะใช้ไม้ไผ่ยาวประมาณ 110 เซนติเมตรเป็นโครง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันๆหนึ่งก็จะเย็บได้ประมาณ 30-50 ตับ ส่วนลูกค้าก็จะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละค่ะที่สั่งทำเพื่อจะนำไปใช้มุงหลังคาโรงเรือนต่างๆทำให้คุณตาเปี่ยมมีรายได้เล็กๆน้อยๆไว้ใช้จ่ายส่วนตัวร่วมกับเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ
ลุงเกมั่งลุงหนูรามั่งไม่ว่าอะไรลุงไอ้ก็ลูกกอกก้อยกงมั่งไม่ว่าเด็กๆนั่งน้อยก็มาเรือพวกก็ก้ายหนีเห็นมาตรงนี้
ครับก็คือมาช่วย
แต่พอมันตึงกลั้งพวกก็เหยียบก้าย นั่น
ตึงตาใกล้ตับกี่บาท
จับมุมก้ายตรงนี้จับที่บาท
ก็จะเป็นการผลิตตามคำสั่งซื้อนะคะ และใครที่สั่งก็ต้องมารับเองด้วยค่ะ เพราะว่าคุณตาเปี่ยมไม่มีบริการส่งให้ ส่วนอายุการใช้งานของตับจาก คุณตาเปี่ยมบอกว่าใช้ได้นานนับปีเลยค่ะ การเย็บตับจากก็เป็นงานที่คนรุ่นใหม่ไม่อยากจะทำนะคะ เพราะว่าทำงานอย่างอื่นได้ค่าตอบแทนมากกว่า เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้คุณตาเปี่ยมมีลูกค้าสั่งทำหรือว่าสั่งซื้อตับจากอยู่เรื่อยๆค่ะ